คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับ แอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับผม มาชมแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับผม เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ สูตรตารางวันถุงเงินนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้ว ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ ฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เม็ดเดียวได้อยู่ที่ 5 นะครับผมมา 753 นะครับ ตัวรอง 3 มาเด้งๆทั้งคู่นะครับ ก็ยินดีกับ FC มิตรรักที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ สูตรตารางวันมังกรทอง แอดก็บวกสูตรเอาไว้เรียบร้อยแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคย ตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ เลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของลาวพัฒนานะครับ ในปีพศ 2569 นะครับ หรือว่าเดือนมกราคมหรือว่าเดือน1นะครับ ก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 5 แล้วนะครับผมนะครับ ข้อสอบล่าสุดนะครับผมข้อสอบของลาวพัฒนานะครับประจำวันจันทร์ที่ 12 69 นะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 726 753 นะครับ 726 753 นะครับ บางที่เอา 72 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่เอา 26 บางที่เอา 67 นะครับ ข้อสอบล่างแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับ 753 หรือว่า 53 บนด้วยกัน ข้อสอบวันนี้นะครับเม็ดเดียวแอคทีมได้อยู่ที่5นะครับ ตัวรองได้อยู่ที่3นะครับเด้งเด้งทั้งคู่นะครับผมก็ยินดีกับ FC มิตรรักนะครับที่มีความโชคดี ก็พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับตารางวันมังกรทองนะครับแอดก็ทำไปตามสูตรเช่นเคย ช่องแอดมินคิมนําโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวัน นะครับแอดก็จะมีอยู่3สูตรนะครับในการบวกลบคำนวณนะครับมีสูตรตารางวันมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี นะครับสำหรับปี69แอดจะใช้สูตรตารางวันมังกรทองนะครับก็จะมาสรุปให้ย่อก็จะมีวันจันทร์ วันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นนะครับ ออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับผมนะครับ ก็จะมาสรุปย่อให้ครับผมวันจันทร์นะครับผมเม็ดเดียวของ S5 มานะครับเลขผสมก็คือ53เข้าตัวเจาะนะครับผมสำหรับใครจับชุดวินได้72 76นะครับเพราะว่าชุดวินล่างแต่ละที่ก็72บางที่ก็76นะครับ ก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีต่อไปจะเป็นวันพุธนะครับผม จะมีเลข4นะครับเลข5เลข2เลข0นะครับ8กับ3ตัวเดียวกันขับพลิกได้เลยนะครับเลข9กับเลข6เช่นกันนะครับแล้วก็เลข1คือเลขส่วนเกิน สามารถจับวินได้เหมือนกันข้อสอบงวดนี้นะครับเอ็กก็จะคัดลงชุดวินนะครับของมังกรทอง5ตัวนะครับเป็นเลขผสม1ตัวก็คือเลขสูตรจาก ทางช่องนะครับที่บวกออกมาได้มากที่สุดเอาไปชม1ตัว นะครับเลข ส่วนมากจะใช้ของมังกรทองนะก็จะมีเลข2เลข4นะครับเลข3นะครับเลข5เลข7แล้วก็6นะครับผมสำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบชุดวินนะครับ สำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายลูดนะครับผมเน้นนะครับผม เน้นรูดอยู่ที่7นะครับสายวิ่งสายรูดรูด7นะครับเพื่อความชัวร์ นะครับสำหรับ 7S จะเจาะไม่เยอะนะครับผมจะเจาะให้ประมาณ3คู่ ในบ้านจะเจาะให้5คู่หรือว่า6คู่นะครับ ก็จะมี07 71แล้วก็72นะครับเจาะแค่3คู่นะครับผมหน้าช่องเดี๋ยวซีพี่น้องว่ามันเยอะสำหรับในบ้านเอเจาะให้ประมาณ5คู่ นะครับเพราะว่าเจาะ3คู่กดพลาดมันจะสูง นะครับก็จะมี07บวก71บวก72นะครับ หรือกลัวพลาดก็จะเป็น07 71 72 74 76 75ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายเจาะสายรูดปลอดภัยนะครับ เลขในตารางมี6ตัวนะครับแอดจะลองให้2คู่นะครับผมบางทีก็ มาพระรองนะครับสำหรับใครที่ไม่ชื่นชอบ7แอดจะลองให้นะครับผมถ้า7ไม่เข้าตาจะลองให้อยู่ที่3นะครับผมก็จะมี03นะครับ37 36นะครับ03บวก37บวก36นะครับกลับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับเป็น93นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับพระรองของเรา นะครับผมก็คัดออกมาได้ประมาณนี้ทุกคนภาพก็จะเป็น03 32 34 35 36ประมาณนั้นนะครับผม นะครับ สำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมนะครับตัวสุดท้ายก็คือรองให้ก็คือ5นะครับผม ก็จะมี05 53แล้วก็57นะครับถ้า9ไม่มาแอดไม่กลับให้นะครับ จะกลับเฉพาะเลข9มันชอบกลับหัว ดูกลัวภาพก็จะเป็น05 53ไปเขียน55ไม่ใช่จะ โผล่เบิ้ลแล้วบอนะครับผมงวดหน้า ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ05บวก53บวก57นะผมก็คัดออกมาให้ประมาณนี้นะครับผม สำหรับข้อสอบ คัดตัวเด่นนะครับ บางท่านว่าเม็ดเดียวทำไมเยอะจังแอดนะครับเม็ดเดียวตั้ง9คู่ฟังไม่ผิดนะครับใครชอบเม็ดเดียวเสียวแวบแวบเลยนะครับก็คือ7นะครับผม7ตัวเดียวเลยนะครับ จะเอาไปต้มยำทำแกงไงก็แล้วแต่ไปผัดกะเพรายังไงก็แต่ก็คือ7ตัวเดียว70ก็ไม่ต้องเอา71ก็ไม่เอา72ก็ไม่ต้องเอานะครับเอาแค่7ตัวเดียว ใครชอบวัดใจ นะครับ อันนี้คือเขียนลองชัดเจนนะครับบางท่านก็กลัว7ไม่มาแอดกลัว7ตุยนะครับลองให้หน่อยอยากชมตัวรองก็เอาใจทั้งคนชอบตัวรองนะครับเอาใจทั้งคนชอบเม็ดเดียวนะครับใครชอบเม็ดเดียวก็ชมเม็ดเดียวนะครับใครชอบตัวรองก็ชมไว้ตัวรองนะครับ โอเคนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมสำหรับสูตรเจาะนะครับผม4ตัวเด่นนะครับผมจะใช้เลขผสมนะครับก็คือ5 4 6 7นะครับ5 4 6 7นะครับแล้วก็5 4 6 7นะครับแล้วก็5 2 7 5นะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นอยู่ที่5 6 8 5 4นะครับเลขผสมแล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับข้อสอบตัวเด่น6ตัวก็จะเป็น7 1 7 5 7 3นะครับหรือว่า3 7 5นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางจากทางช่องแอดคิมนำโชคโดยสำหรับเบิ้ลก็จะมี7 7 3 3 5 5 3 คู่นะครับสายเบิ้ล ก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับผมชื่นชอบผมงวดแล้วเม็ดเดียว5เจาะ53ที่ชอบก่อนออกไปลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้เอ็กก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอ FC รักโชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ